ในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ผู้เล่นทั้งสองทีมทั้ง 11 คนจะต้องสัมผัสมือกันก่อนที่จะมีการแข่งขัน ซึ่งการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล ผู้เล่นทั้ง 11 คนก็จะจับมือกันก่อนแข่งขัน จะอยากทราบว่าจะมีการสัมผัสมือกันทั้งหมดกี่ครั้ง ข้อนี้ไม่ยากเลยนะครับ สูตรเกี่ยวกับการสัมผัสมือกันเนี่ยระหว่างผู้เล่นทั้งสองทีมเรามีสูตรอยู่ว่า n คูณกับ n ลบ1ส่วน2ในที่นี้สำหรับข้อนี้ n ก็คือจำนวนผู้เล่นเราก็แทน n ด้วย 11 ส่วน n ลบ1ก็คือ 11ลบ1เหลือ 10 แล้วก็หาร 2ก็จะเท่ากับ 55 ดังนั้นก่อนการแข่งขันเนี่ยทั้งสองทีมจะจับมือกัน 55 ครั้ง